DIMET Part 3ครับ วันนี้เปิดชน ceiling แล้วก็ย่อนะครับแล้วก็ย่อ แล้วก็ช่วง กลางกลางทางเนาะประมาณเที่ยงเนาะ 11:40 เนาะ ผมก็บอกไว้ว่า DIMET เนี่ย ถ้าเขายังยืนอยู่เหนือ 30 ตังค์กับ 32 สตังค์ได้เนี่ย เราก็จะ run ต่อเราก็จะ run ต่อ เพราะว่าเราบางคนเขาก็ทุนประมาณแบบ ทุนเมื่อวานอะกับทุนวันนี้เปิดอะไรประมาณนี้นะครับทุนวันนี้เปิดเนาะประมาณนี้อยู่นะครับ ก็เลยมุมมองว่าเราจะมองแนวต้านของเขา ที่ 39 สตางค์และ 45 สตางค์นะครับ วันนี้ volume ก็ยังดีอยู่นะ volume ก็ยังดีอยู่นะครับ และแนวรับ 29 สตางค์ และ 27 สตางค์ ประมาณนี้นะครับ เราให้แนวต้านใกล้สุดไว้ที่ 35 สตางค์ก่อนละกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วเราจะให้ค่ากลางที่ 32 สตางค์ไว้ ค่ากลางหมายถึงค่ากลางครึ่งแท่งของวันเนี้ยนะครับ ของวันเนี้ยนะครับ แผนที่ 1 ครับ กรณีคนไม่มีของแผนที่ 1 กรณี DIMET ย่อนะ ย่อนะ ถ้าพรุ่งนี้ DIMET ไม่สามารถแตะ 34 ถึง 35 สตางค์ได้ และลงมาหลุด 32 ตังค์ โอกาสจะย่อให้เราลงมาเก็บแถว ใต้ 30 ตังค์ จะเป็นทุนที่ดีกว่า ถ้าคุณทุน DIMET เนี่ย ถ้าคนไม่มีของนะ แล้วทุนต่ำกว่า 30 ตังค์อ่ะ โอกาสชนะมากกว่าแพ้ โอกาสชนะมากกว่าแพ้นะครับ เพราะมันยังอยู่โซนกลางๆออกแนวรับอยู่นะครับ ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้เนาะ แต่ถ้าพรุ่งนี้ DIMET ปิดแดงเลยนะ ปิดแดงเลยนะ คุณไม่ต้องเข้าก็ได้ รอให้เขาย่อตัวลงมาแล้วปิดเขียวก่อนก็ได้ เหมือนฮานนะครับ เหมือนฮานอะประมาณนี้นะครับ แต่มุมมองที่ 2 ที่จะเป็นไปได้มากกว่าคือ เปิดมาปึ้ง วิ่งเหนือ 34 35 ตังค์แล้วไม่หลุด 32 ตังค์โอกาสจะวิ่งปื๊บเดียวขึ้นไป 39 สตังค์เป็นไปได้นะครับ เป็นไปได้นะครับ แล้วก็ โซนขายของเราก็ ประมาณ 39 ถึง 45 นะครับกำไรตรงไหนพอใจตรงไหนก็เทกำไรได้เลย ในโซน 39 ถึง 45 สตางค์ นะครับ ประมาณนี้เนาะ2แผนนะ2แผนนะ แล้วก็คนที่ มือใหม่ถ้าอยากเทรด DIMET เนี่ย ผมจะให้แนวคิดในการเทรดคือเทรดน้อยๆ100หุ้น1,000หุ้นก็พอครับเทรดพอรู้ว่าอ๋อการเคลื่อนไหวของราคาหุ้นแบบ แรงๆเนี่ยมันเป็นอย่างนี้เหรอหุ้นสตังค์เป็นอย่างนี้เหรออะไรประมาณนี้ครับ นะครับจบแผน DIMET ประมาณนี้ครับ part 3นะซิ่งซิ่งนะครับสไตล์ ceiling หรือ floor ประมาณนี้นะครับขอบคุณ FC ที่ติดตามช่องด้วยครับขอบคุณครับ